เปิดไปลำทางสันละผู้อันทางยาวมาเจ้าทลองเมิดไปลำลองแล้วหันเตยเอ่ยเสียงเป็นซ้ำนี้ยังเป็นสอยไปลำเป็นเสียงพ่อยพ่อยเป็นเสียงน้อยเสียงใหญ่เสียงน้อยเสียงใหญ่แม่คนไทยได้ละมันลูกคู่มาลำเตยแม่นละเสแคนหัดกะว่าแลนแค่แลนแคนเจ้าแลนแค่แลนแคนเจ้าพักแวนน้องสะพังน้องไปฟังความไผ่จังในไหลข้าลืมอายขันการไปเจ้าลำสู่ขันการเจ้าลำสู่ผู้เสาเมืองผู้สับโซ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  ขันสับได้มันละโซเบาเอาจึงอ่างห่างกันขันเจ้าหลับลายโอ้เจ้าผู้สูงบางใหญ่เจ้าผู้ทายเพื่อสวงบุญเหมาะพงได้ละแม่นบอกควงบ่มีใดแม่นกอมแฟง เอาเดือนเชียงดาวเอาเดือนเชียงดาวมันแสนประพามันส่องละสงสารอายตนาโทแม่จันปันเพนโอปะจันจงเห็นหัวใจกระต่ายน้อยที่ตกตามต้อยกาไต่น้อยคอยจันละกาแต่น้อยคอยจัน ไม่ให้พี่ไม่บ่นาไม่ให้พี่ไม่บ่นา ไม่นาน้ำบ่หงฝนตกลงน้ำบ่แก่ บ่แซบ่แซบ่แซ บ่แซบ่แซบ่แซ ไม่แฟนละพี่ได้แต่ห้างขันบุญสร้างบ่ไหลซ้อนไอ้ลานุ่นนวลนาไอ้ลานุ่นนวลนากบกินเดือนสะเทือนหอดฟ้านางกินปลาสะเทือนหอดน้ำผู้สาวงามงามสะเทือนอายสะเทือนอาย
บ่แม่นหยังได้ฟ้อนเขาไปใกล้ๆเพราะว่ามันหนาว เขาว่าคนอ้วนมันบังลมบังหนาวได้อีหลีมันแมนอีหลีตัวแหละเนาะ
โอ้ยเด้นอจังวะนอน้องสาวจังวะเด็กมาแล้วเฮาลอง ลำเตยไปขวานอนกันจะลองเบิง ลองเบิงเอิงเอิงโดนโดนไปโดนเขาใส่กันก็จังแม่นแก้มปันวันไปหอมกินเทวันดา แก้มปลาลาไปดาลำหิงเจ้าโกมเมื่อย
โอ้ยเด้พี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยน้องบ่เคยลำเตยหัวนนตาลเจ้าจากเถือมาพอพุ่มบักเขือกันมาพอเครือบักน้ำลำเตยกะจังเห็นจังว่าเจ้าเป็นแวนเป็นเต็มเจ้ามือเอ้ยจังว่าเต็มบ่ซื้อสั่งมาเต็มเจ้ามือก่อนจังว่าแก้มอ่อนๆอยากสอนบอนอ้อยน้ำเนผมเพ่เพ่กลางเอ้ยกลางเอ้ยผมเพ่เพ่กลางเอ้ย
โอ้ยเด้นอจังวะนอน้องสาวผู้เจ้าจบจังน้องผู้งามงามจังเจ้าบาดท่าเดือนำทางเจ้าว่าอย่างผู้เหลวเซล เหลวเซลบ่คันผู้คันดี ขันออกดอกบานพ่อสีได้เสินแล้วก็จังแม่นแก้มอ่อนๆไปขอนอนไตเสือสิกอดอุ่นจะนอนดีผมจะเพกลางเอ้ยกลางเอ้ยผมจะเพกลางเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เป็นแวน เป็นแวนเป็นเต็มเจ้ามือเอ้ยแหวนบ่ทันเจ้าได้ซื้อสั่งมาเต็มเจ้ามือก่อนจังว่าแก้มอ่อนๆอยากสอนบอนน้ำเดผมเพเพกลางเอ้ยกลางเอ้ยผมเพเพกลางเอ้ย โอเดพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยบุญบ่เคยขี่สร้างยานแต่แงงสิพาตกบุญบ่เคยขี่คกจากเบื่อสิพาเต้นเป็นน้ำเวนของน้องน้ำปองแต่สาดก่อนบุญบ่ขาดได้สอนจังนอนเลี้ยงอยู่ผู้เดียวจังว่าเขียวไม่มนจากบอนอ้อยน้ำเดผมเพเพกลางเอ๋ย กลางเอ้ยผมเพเพกลางเอ้ย
โอ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ ย จังว่าเดินคอนคอนขันมีสมพอนอนเจ้าอย่าจอนสิไล สาวผู้ไทยเยว่าดี เฮ้ยอย่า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  โอ้น้อพอจะมาเห็นนา ว่าจะทันไม่ทันได้ทำเขา พันว่าทำข้าวน้ำทำมาทางป่า ถามเขานาทำมาทางเขา ถามเขาเจ้ามีโพแล้วหรือบ่ถามมากกพอหนึ่งทางเฮินจะอยู่ดีบ่ เหือมีผู้ตัดหนักสัน มีผู้ฟันหนักแก้วตายแล้วตั้งเติงสวยเลิงเลิงน้อยหลับเลอตาหาเบอแม่พวมแพงโอ้ยว่าดี โอ้ยนอโอ้โอ้ย ละว่าสาวผู้ไทยเอ๋ย โอ้ยหนอเอาเราพ่อดอกเพียงนี้ลำพูไทยไว้สากรขอจำพรดอกทรงให้สัทธาไทยให้มันยืนให้เจ้ายืนเยามัน พันปีอย่าได้ลาพันวาสาอย่าได้เต่าโอ้ยความเศร้าให้เลีกนี้ เจ้าเด้อเจ้าเด้อเจ้าเด้อ ลาน้ำ ขอบคุณครับเสียดายเวลาหน่อยล่ำบสุดวาดสุดส่ง ปกติคันมันเท่าล่ำไปเรื่อยๆเป็นยกเป็นห่านเนาะจะได้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมกอมใจพ่อแม่พี่น้อง ยังมีอีกหลายแนวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่แต่เวลาบ่ได้ เวลาบ่ได้พะนะ <laughs> ไปทางเมียงอุบลแล้วเวลาบ่ได้พะนะ ฉะนั้นฝากไว้คันใดอยากฟังต่อเอิ้นเอาเด้อมีบุญมีการมีงานติดต่อไปทางออนซ่อนทีวีก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อทางอาจารย์สันเศร้าก็ได้นะครับ
โอ้สุดสวดอีแม่ หนุ่มน้อย100 กิโล โอ้ยข่อยอยากเอาลูกสาวข่อยมาใส่เบิ่งเด้
100 โลคือกันบ่
<laughs> 100 กว่าพุ่นแล้วอัญมณีน้อยข่อย
อันนั้นย่อมแพ้เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นยุงจีล่ะคันแม่นเพิ่นนั่นมากผมก็สิจอยหลายเติบอยู่
อ่ะ บ่เป็นหยังดอกล่ะ ล่ำสะแม่กับเป็นหยังดอกค่ำ
แน่คือว่าบ่แม่นแม่ซั่น
โอ้ยบ่แม่นแม่ดอกแม่นเอื้อย
เป็นเอื้อยก็จังซี่นี่ล่ะเนาะ
โอ้ย มา บัดนี้เปลี่ยนกันขึ้นกันลงบัดนี้ธรรมดายกแดกแหกหมานพันไป ว่าละที่สองต่อรองกันเข้ามาเดี๋ยวได้แม่บัดเนี่ยพากันอยากนอนเราไป อนุญาตบาดคำเด้ออีแม่ก็ได้หาอยากไล่ ว่าแม่นอยากไล่หมอลำติแม่นอนบ่หลับติ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว สิเศร้าอยู่ดอกแม่ข้าวจักข้าวซะก่อนเด้อ
นอนอิ่มแล้ว
ติคือแม่นนอนอิ่มแล้วผู้นี้ผู้เฒ่าเนาะ
ลูกมาบอก
เอาละฮะนี่เพิ่นว่ายกแรกแหกหวานกับแปลว่าพันไป ยกที่สองต่อร่องกันเข้ามา แล้วเพิ่นว่าการร้องการล่ำยับเข้ามาว่ากันจังไดก็อ้วน วุฒิพงษ์
ยับเนาะกันว่าให้ยับ
มากอดอุ่นย่ามหนาวแต่ละแม่สมบาอยู่ตัวละสมซาอยู่ตัวละเนาะคนอุดวน
เอาขันย่ำห่อนเขาสั่งดิ
ขย่ำห่อนนี่สั่งย่ำหนาวนี่ยับใส่ เอาล่ะฮะนี่ว่าจังไหนก็แม่บัดนี้เด็กเขามาแล้ว หมายความว่าจังไหนบัดนี้วุฒิพงษ์ของเฮาแล้วเพิ่นว่าบ้านในบ้านบ้านบ้านเมืองห้อมบ้านในบ้านบ้านขอนเมืองห้อมว่าฉันซ่อมมาโดนว่าบ้านคนกำลังดีแม่ยายสากำลังมีแม่ยายสีกำลังรวยพวกคนช่วยมีหลายการค้าขายก็เพิ่มสูงไปกะมงหาผล แล้วเพิ่นว่าคนถูกบ่หอนมีพานาแม่เพิ่นว่าคนดีบ่หอนให้ไผอยากได้ให้เฮ็ดเอาทำเอา ขั้นไผอยากติดคุกให้เจ้าไปเป็นโจร บ่อยากได้บ่ท่องนั่นน่ะ26 บาท
สิว่าอย่างตั้งแต่ผอ.สิเป็นโจร แต่นายกยังเป็นได้เนาะ
ว้าย อย่าได้บ่ไปน้ำเด้อ
คอยบ่ได้ว่านายกประเทศไทยได้คอยว่าประเทศอื่นผล
แล้วไปสนะ ขั้นพยากติดคุกให้เจ้าไปเป็นโจรขั้นพยากยื่นโดนให้รักษาความสะอาดพระนาแม่ผู้ฉลาดให้เขาวัดฟังธรรมสาธุเด้อคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่มาฟังลำบ่แม่นบอกบ่แม่นสอน ตักเตือนกันมันเป็นของธรรมดาปะมาโทมัจจโนปะทังท่านผู้ฟังเกิดเอาถ้าว่าเราทำดีมีศีลธรรมประจำใจทำอะไรอย่าบูวามใช้ความงามและความเพียรเป็นบทเรียนอันประเสริฐจำไว้เถิดคนไทย อ้วนเอ้ยอ้วนถ้าคนเฮามีความเพียรอยู่ในใจปรารถนาแนวใดสำเร็จใด ทุกอย่าง ผู้ฟัง เอาล่ะฮะนี่ยกที่สองมาแล้วจังว่าเอาเจ้าเอาคันลำถูกทาเลือกมาแล้วล่ะคันเอาเจ้าเอาคันลำถูกทาเสาพ้องนองพ้องนองก็บ่ได้ว่าก็บ่ได้ว่าขันสู่เสมอเสียเกิดกินเดินไปกาละมาคืงไก่ นี่ลำหมอลำใหญ่เคยเข้าสนามหมอได้ขามได้ถึงได้ยานหมอได้สามได้เก่งได้ยานละบ่ได้สั่นทันยึกกักหัวใจละสิไปทางใดสาวนางบอมบากันลำนี่ไผพาลำก่อนฟอนหมูย้อนก่อนเขาใส่ลำพี่ชายเอ้ยละคลำบัดนั้นสาวพวงนางละคลำบัดนี้ไผว่าเป็นอย่างลำหันแล้วบัดสังข้อสาวกับกุนตามศูนย์หรือว่าเพ่นสามสะแสงเสาน้อยใหญ่ลามนันนา แม่ เจ้าว่าคือสร้างบ่แม่ <laughs> มาหน่วยนายหน่วยนายเถอะสนอกว่า โอ้ย แม่นุนอ้วนเจ้าสีกะแอวดีพะนะแล้วว่า
เศร้าล่ำมันคือหนาว
เอาย้อนไปเรื่อยๆส่วนสิลงหันกับสิลดจัก 2-3 โลอยู่ดอกอ้วนเอ้ย เอาอันนี้ก็ฟังเด้อเจ้าขอหน้าเบิ่งนั่งละสิได้คำหนึ่งหวนกับลักปากได้ฟังลำพิมพ์ผากทางหมู่ทับมาเป็นการสนละทนาการลำการลองการลองการลองมีจิตก็ขอเสลำเงได้ดีอยู่ตั้งห่านเวทีเสลำกันอย่างแน่สินลำไปจากแง่ตอนนี้คุณถามบนนี่เอาแต่ตามใจคุณบำบาเจ้าเป็นตาข่อยเป็นคนถือเจ้าเป็นตาข่อยเป็นคนถือเหนื่อยมือมากะเสวือฟัดหนีเข้าป่าเจ้าเป็นขาทางข่อยเป็นแหนกะเจ้าเป็นแหนไปทางข่อยเป็นคังเจ้าเป็นดังทางข่อยเป็นไหมเจ้าเป็นดังทางข่อยเป็นไหมอาเสนำการไปสู่กุกสูดแขนเจ้าเป็นแบนทางข่อยเป็นหวีเจ้าเป็นแบนทางข่อยเป็นหวีเจ้าเป็นผักซี่ข่อยเป็นผักบัวขั้นเจ้าเป็นคนสัวข่อยเป็นคนดีขั้นแม่นเจ้าเป็นสีแถวออกบอดเจ้าคนสวดในสินอุปโปเป็นกล้วยพระลูกข่อยเป็นกล้วยไข่เอาตอนน้อยกับใหญ่ว่าตามามันเลยขั้นเจ้าเป็นลูกเขยข่อยเป็นแม่เท่าทำผิดมากะเสเบาอย่างเต็มอัตตาให้ลูกเขยสมมาไหวบนรูปนอบขั้นนั้นแล้วแม่นเจ้าเป็นปอบเป็นปอบข่อยเป็นหมอทำปรเสพระกำขับสีตีทรงให้มันเล่นลงทุงขี่แตกเป็นสายเราถ้าเป็นกับตายติดไปเป็นโควันนี้เอาแต่หมูกันลองกันลำวันนี้เอาแต่หมูผ้าลองผ้าลำเหนื่อยปันไหนก็สินำสินน้ำเจ้าไปถูกบอลเจ้ามักบอลนำมันก็สิท่าเจ้ามักซาและสบายก็สิหับเอาตามใจเจ้าลาบ่ขาดคันจากตอนเราเสียลำแขนก็บายังดีสายสัว ว่าย แม่นอ้วนบ่จอยข่อยก็บ่ได้ย่านได้แม่ ซาดว่ามื้อนี้ข่อยมีเหล็กไหลน้ำเจ้าของ ภาษาซุ่มเหล็กซี่มันสิมาสู่เหล็กไหลเตี่ย
ปลัดขีกปลัดขีกใหญ่
โอ้มีหอดปลัดขิกป่า มันแมนบ่ล่ะ
เตรียมตัวมาว่าใจฟัง
ปลัดขิกบ่ข่อยมีหอดพระอีหงางได้อยู่นี่
ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ใหญ่บ่
ใหญ่บ่ใหญ่เดี๋ยวกะสิหู้หรอก โอ้ยจะเป็นคักเป็นแน่เนาะแม่เนาะ อ้าวเจ้าเป็นหยังข่อยก็บ่ได้ว่าคือกันเด้อวันเด้อ เจ้าเป็นนักมวยข่อยก็เป็นได้คือกัน เจ้าเป็นดำข่อยสิเป็นแดง เจ้าเป็นเขียว ข่อยสิเป็นเหลืองก็ได้ <laughs> บ่แม่นเหลืองบ่แม่นแดงได้ <laughs> เจ้าเป็นน้ำเงินข่อยสิเป็นไฟแดง แม่ นั่งอยู่หันเป็นพี่เลี้ยงไฟแดงเด้อ แม่เอ้ยนั่งอยู่ผู้เดียวไปหยังคือบ่มายับเขามาหาหมู <laughs> ให้เป็นกรรมการเด้อแม่เด้อ เอาวันนี้ เตรียมเราได้แม่บัน เอาวันนี้เมื่อนี้ขึ้นเวทีชิงกันขันแข่งตั้งคนรับตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยบ่ว่ายังเหลือชายมัดตักหักศอกขั้นบ่แตกกะตะลอกกวางคิ้วข้างดังแล้วว่าถึกจังแต่ว่าคุ้มตาหน้าผากหรือว่าถึกจุ่มปากติดกับยอดข้างแต่จะวางหันหลีหันควงได้โอกาสละกระสงบอกเขานำกันมัดนั่นหนาใส่ขวดติดพันกอดข้อใส่เขาอย่างจะเจ้านั่งเจ้าคนจำเวทีสู่เขาโลดยันหนีแสงคนอื่นบอกลุกขึ้นมาถึกศอกซับใส่ขุมตาตกเตะบางขาพับในพับนอกได้จังหวะตีศอกคุบใส่หุบหัวพ่อเจ้าเตะมาผัวมาผัวเตะมาเบิ่งดู ยกขาขึ้นว่าละแม่ พ่อเจ้าเตะมาผัวมาผัวก็ ขาข้างหนึ่งซ้ำข่อยเอา
จ้างตีลี่กับคนรุ่นนี้
เอาวันนี้พ่อเจ้าเตมาผัวมาผัวก็กระจับขำไว้ละกระทุ่มบักไงลมแพ้หัวเตียงเพเลียงไฟเสียงเฮเวินเวินคนมาดูแตกตื่นหนุ่มเขามาเชียเล่นกันยังได้เสียมุมแดงเป็นต่อเจ้าละสิกาล่องบ่5353มุมแดงโชคได้งามนำเงินนั่นแย่สู่เขาโลดเดิมแม่ไม่ต้องยานกลัวเอาศอกซับหัวให้ดูโยดอกมีเทิงเขาเทิงศอกจระเข้ฟัดหางว่าตามีสัตว์ต่างลงเหงาต้องได้เป็นจังใดแม่นใหญ่แม่นใหญ่ผู้นางเมืองไม่ตีอย่าว่าผ้ากันนี้คอยชมยกใหม่ยกเน้นหลับพันใหญ่เป็นยกตัดสินกรรมการได้ยินลักหังดังแมงกรรมการจัดแจงแหลกผู้ทั้งสองเสียงพี่เลี้ยงตีของตึมต่ำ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 แห่งตีนำศกนำเทิงเขาเทิงตีถึกมัดข่อยเจ้ากระเซลมลงไป ไป ไปอีกเพราะว่าดากเจ้าสีแพ้เขาบาดหลายจับแขนในผู้หญิงสู้มือดีกว่า ไม่ยังบาด เป็นยังแม่มาเบิ่งเอานักมวยทำแม่มาในไฟน้ำเงิน <laughs> เป็นอย่างละ
เอากันว่าดากสีเนาะก็เฮ็ดน้ำเลย พัดสิว่ามานำกันบ่เฮ็ดน้ำกันเนาะ
เอา อ่ะคือเจ้าวาน่ะละหมอลำดีหรือซัวเปรียบแล้วคือมวย เอากองไว้หั่นสักวันมานี่เป็นจังไหน อ้วนไปได้ก็ได้มาหากินน้ำมูเนาะ ไปยังบ่ไปหาเห็ดแนวอื่น
เอาคนจ้างอยู่เนาะข่อยมักมวนข่อยมักล่ำเนาะเชียข่อยไปขายหมูจะ
เฮ็ดหยังแม่จังสิคือคนหนอ้วนจักเสีย เป็นหมอลำติอีแม่เราสนับสนุนอยู่
คือแนวกินนั่นล่ะ ห่านขายงัวก็มีห่านขายหมูก็มีห่านขายผักขายหญ้าก็มีอยากกินหยังซื้อเอาคือพี่น้องนี่ล่ะมักหมอลำผู้ใดจ้างเอาจ้างเอา คือผู้งามก็จ้างมักผู้งามคันมักผู้ขี้หายคือผู้ขาก็จ้างตัวเนาะ มักตลกก็จ้างเพราะมีวินาใจ บ่อึดดอกแนวกินแนวอยากคันมักหยังอยากกินหยังซื้ออันนั้น
สร้างหัวมันทลารูปถ้ำน้ำถ้ำเพิ่นแต่งมาจังสี่ละภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนครบอาการ32จงภูมิใจในตัวเองเพิ่นว่าจังสันแม่นบ่แม่คนเฮานี่บ่สไปเบิ่งท้อรูปร่างสังขารมันอยู่ที่ใจเพิ่นว่าคนทำดีคิดดีแล้วแม่นรูปร่างห่างหายปานใดก็ดีดอกลาเอ้ยบางคนผู้จบผู้งามแต่ว่าคิดบ่ดี เห็นบ่พัน อันมุกปนลั่นห้อง26 บาทน่ะ เป็นหอดข้าราชการหน้าตารูปหล่อๆแต่ว่าจิตใจบ่ดีก็คือเก่าล่ะแม่นบ่แม่เพราะฉะนั้นคนเฮาต่างจิตต่างใจ ประเภทคนเฮานี่มันต่างกันจังไดบ่เพิ่นคนเกิดมาดอกผิดกันมันแปลกบ่ว่าแก้วหรือแขกแงวงาวเล่าเขินคนเฮานี่มันเกินผิดกันไปมากผิดไปหอดคำปากดอกคำเบาภาษาผิดไปหอดหน้าตาอันหนาเง่าใส่ละหนาเง่า อันเอาสั่นติอันนี้นากลุ่ม อันนี้นากลุ่ม แต่ว่าลักษณะคือกัน แต่ว่าบ่คือกันหมองใดวะติ หมองนี่มันหมองตาตีบๆนี่ละมันบ่คือกันนั่น แต่ว่าความสูงความต่ำซ้ำกันเพราะฉะนั้นลักษณะผู้ชายมันมีหลายอย่างไม่ใหญ่ลักษณะผู้ชายผิดกันมันแปลกบ่ว่าแก้วหรือแขกแงวงาวเล่าเขินคนเฮานี่มันเกินผิดกันไปมากผิดไปหอดคำปากคำเว้าภาษาผิดไปหอดหน้าตาอันหนาเงาหน้าสันผิดไปหอดอันนั้นของอยู่ทางในเพิ่นบ่าหน้าจังใดกะข้อเป็นจังสันหน้าสันสันนี่ข้อใหญ่อื้อลือจ้อยกะข้าขอมือจำปิดหลุดปัดผู้ใดหน้าหัดหัดสูงสูงนกหน่อยละปะเลียวบงจุงห้าวก่อนจบซิวบัน
แน่
ลักษณะบ่คือกันนี่แม่เนาะเอาเพราะฉะนั้นคนเฮาเกิดขึ้นมาเนาะผู้ดีก็ดีผู้ซัวก็ซัวผู้ขี้หายก็ขี้หายเป็นย้อนหยังเป็นย้อนบุญว่ายิ้มว่าย่าว่า
แสดงว่าข่อยบุญหลายกับหมูที่ข่อยอ้วน
มันหนาวได้แม่ลิ้นมันพันกันได้ปะเนี่ยบุญญาวาสนาทรง
อันนี้ทรงแห้งโพด
ทรงแห้งโพดอันนี้กระไดเนาะ
ไข่
<laughs> ทรงจนไข้ว่าสันแม่เอา คนเฮาเนาะต่างจิตต่างใจบ่คือกันสิดีสิสัวอยู่ที่ตัวทำลักษณะคนเฮาต่างกันจังไดบ้านี่ไปยาวไปบ้านี่ อันอยู่ซื่อๆกันหนาวได้แม่ อันบ่ย้อนบ่แยะ